อาหารคือสายใยแห่งความผูกพันทางวัฒนธรรมที่ผมพิสูจน์แล้วด้วยตนเอง เมืองที่ผมทำงานและจะใช้ชีวิตทั้งหมดที่นี่ ซุปไก่ดำผสมยาจีนจึงเป็นเมนูอาหารที่คนไทยเชื้อสายจีนได้ถ่ายทอดต่อกันมา และไม่ใช่เพียงแค่ดีต่อสุขภาพ แต่ยังมีรสชาติอร่อยอีกด้วย
ซึ่งเป็นอาหารประจำถิ่นของจังหวัดพิษณุโลกเราเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงติดลำดับแรกๆต้นๆของจังหวัดพิษณุโลก มันจะมีทั้งความเป็นซุปความเป็นเนื้อไก่แล้วเราจะตุ๋นให้เปื่อย แล้ววิธีการที่จะรักษาให้ไก่ตัวเนี้ยคงความสดเอาไว้ได้เลยเนี่ยนำเกลือนะคะ ใส่เกลือก่อนนะโรยค่ะ แล้วก็ถูเขาให้ทั่วตัว พอเราทาจนครบทั้งตัวแล้วเราก็วางเขาไว้พักไว้นะ
อร่อยมาก
ตัวเนี้ยเก๋าขี้ตัวเนี้ยมันจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการบำรุง
เนาะ
สายตา yes บำรุงสายตาตัวเนี้ยนะคะ ตัวต่อไปกวยซัว อันนี้ทานไม่ได้นะ
อ่ะทำไม่ได้
แต่สามารถดมได้ฟิลิปลองดมอ่า
อืมอ่ะรู้จัก
ฟิลิปรู้จักไหมตัวเนี้ย
รู้จัก
อ่าเห็ดหอมเนี่ยตัวเนี้ยเห็ดหอมเนี่ยนะคะ
เห็ดอ่า
ต้องบอกเลยว่าจะมีอยู่ติดในครอบครัวของคนไทย
เห็ดหอม
ซึ่งมันเป็นตัวสมุนไพรที่ช่วยเสริมในเรื่องของการบำรุงร่างกาย น้ำตาลสด
อืมน้ำตาลสดอืมอืม
น้ำตาลสดซึ่งตัวเนี้ยความหวานน้อย แต่มีความหอมเยอะ เราก็จะปรุงแต่งความหวานของหม้อซุปตรงนี้ เพียงนิดเดียว หนึ่งหรือสองช้อนโต๊ะเท่านั้น เป็นการปรับสมดุลในร่างกาย เป็นตัวที่ทำให้กินแล้วเย็น
อ๋อ
จะเพิ่มโปรตีนให้กับผู้สูงอายุเหล่านั้น
อืมก็
น้ำซุปที่มันต้มแล้วออกมาจากไก่ดำตัวเนี้ยมันจะมีสารคาโนซีน เป็นสารตัวที่ไปลดการอักเสบที่อยู่ในร่างกายเรา
ซุปไก่ดำผสมยาจีนเป็นเหมือนเรื่องร้อยเรียงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนในจังหวัดพิษณุโลกที่ส่วนหนึ่งมาจากประเทศจีนและทำให้อาหารกลายเป็นมรดกเรื่องเล่าและความสัมพันธ์ที่ดีของคนไทยเชื้อสายจีนรวมทั้งผู้คนชาติพันธุ์อื่นๆที่เดินทางเข้ามาในแผ่นดินสองแควแห่งนี้เช่นเดียวกันกับผมคนฝรั่งเศสที่ตัดสินใจตั้งถิ่นฐานทำฟาร์มเล็กริมแม่น้ำน่านและใช้ชีวิตช้าๆผสมผสานตัวเองกับวัฒนธรรมที่ดำรงอยู่เช่นเช่นเมนูซุปไก่ดำผสมยาจีนกับขนมปัง Pita bread ที่มีส่วนผสมจากฟักทองที่ผมปลูกเอง
Le dressing, tu te souviens, hein? On utilise la moutarde à l'ancienne, un peu de moutarde de Dijon, bien sûr le sel.
Donc, le poulet noir, il va falloir le faire sauter à la poêle, le faire cuire à l'étouffée. Très bien. Ok.
ผมเรียนรู้รสชาติของไก่ดำเลยจะลองดัดแปลงเอาไก่ดำไปทำเป็นสลัด โดยทำน้ำสลัดจากน้ำตาลสด พบว่ามีรสชาติอร่อยมากอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกๆที่ตลอดชีวิตของผม คือการได้อยู่กับธรรมชาติ รู้สึกดีกับการทำงานในสวน รอบล้อมด้วยดอกไม้และต้นไม้ ปลูกผักที่ผมสามารถทำกินเองได้ในทุกวัน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมี เป็นบรรยากาศที่ผมอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสที่นี่ พิษณุโลก เมืองสองแคว เมืองที่ใครหลาย ๆ คนในจังหวัดพิษณุโลกได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ได้อยู่บ้าน ได้ปลูกผักเลี้ยงไก่ และเตรียมอาหารรอให้ทุกคนมาเยือนด้วยหัวใจ และจิตวิญญาณอันแสนอร่อย ในความเป็นเพื่อนครอบครัวที่พร้อมต้อนรับให้ทุกคนมาพิษณุโลก